LOGA X Benzilla คอลเลกชันใหม่จาก LOGA Benzilla คืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมา unbox และทำความรู้จักกันครับ Benzilla คืออะไรก็คือเป็นนามปากกานะครับของคุณเบนซ์นะครับ คุณเบนซ์นะครับเป็น graffiti artist ในประเทศไทยนะครับ ก็มีชื่อเสียงมากมายเห็นตามบิลบอร์ด แล้วก็รังสรรค์ครับตัวละครที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับของตัวคุณเบนซ์ออกมาก็คือเจ้า LOOK นะครับที่สะกดด้วย O สาม ตัวครับผมก็อย่างที่เราเคยเห็นกันในงาน collab ต่างๆ ของแบรนด์ต่างๆนะครับอย่างเช่น Adidas Two Carnival อะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นตัวเอเลี่ยนสามตาตัวนี้นะครับก็ในวันนี้นะครับ LOGA ก็ได้ collab กับคุณเบนซ์นะครับหรือว่า Benzilla นะครับแล้วก็จะมีเจ้า LOOK อยู่ในคอลเลกชันนี้ก็คือมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับมีแผ่นรองเมาส์นะครับแล้วก็มีเมาส์ skin แล้วก็มี Toycap เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ทุกชิ้นเลยครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วลักษณะหน้าตาวัสดุเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันครับกับ mouse pad ตัวนี้นะครับ Manta เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ นี่ด้านข้างมีมีโลโก้อยู่นะครับ เป็นตัวการ์ตูนสามตานะครับนี่ครับ แล้วก็มีโลโก้ LOGA X Benzilla นะครับ ครับผม แล้วก็ดีไซน์กล่องนะครับ ก็หน้าตาก็คล้ายๆกันกับ LOGA X Puck นะครับ ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง หรือว่า Indigo Skin นะครับ เป็นตัวคอลเลกชันพิเศษเป็น Limited Edition นะครับ ก็คือถ้าใครสะสมงานศิลปะนะครับ เดี๋ยวนี้มันไม่จำมันไม่จำเป็นที่จะต้องสะสมเป็นเอ่อเป็น canvas หรือว่าเป็นอะไรเป็นรูปปั้นหรือว่าอะไร เราสะสมเป็นแผ่นรองเมาส์ได้นะครับ คือถ้าสนับสนุนคนไทยอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น Limited Edition ด้วยนะครับ นี่ครับด้านในนะครับ ก็จะมีด้านในกล่องก็ต้องมีมีลายนะครับ ที่เป็นลายเดียวกันกับที่อยู่ในแผ่นรองเมาส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับอ๋อแล้วก็โทษทีครับลืมไปตรงนี้ก็จะมีข้อความภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันครับ โอเค สิ่งที่ผมหยิบออกมาอย่างแรกนะครับ ก็คือแผ่นรองเมาส์นะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค ของด้านในนะครับ ก็จะมี keycap นะครับ ที่แถมมาให้ก็จะมีพวก keycap ที่เป็นปุ่ม Space Bar ปุ่ม Tab ปุ่ม Alternate แล้วก็ปุ่ม Shift นะครับ ปุ่ม Esc แล้วก็มีนี่ครับ นี่คือแผ่นหอมนะครับ กลิ่น cedarwood นะครับ and pear ก็คือกลิ่นลูกแพรครับ ก็หอมครับ หอมหอมกลิ่นประมาณอ่ากลิ่นจะคล้ายๆกันกับตัวที่เป็น LOGA X Puck ครับ วี ทู ก็คือกลิ่นคล้ายๆกัน แต่อันนั้นจะเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียว แต่ก็กลิ่นผมว่าผมว่ากลิ่นมันใกล้เคียงกันอะแต่มันไม่ใช่เหมือนมันไม่ได้เหมือนกันนะ แต่กลิ่นมันใกล้เคียงกันเหมือนมันเหมือนมีกลิ่นแอปเปิลเขียว แต่มันก็ไม่ใช่แอปเปิลเขียวอะเออประมาณนั้นนี่นะครับ แล้วก็วางไว้ก่อน แล้วก็ด้านในครับ ก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยฮะ สวยเลยเท่อะในในความรู้สึกผมเท่มากอะสาย street น่าจะชอบเอาไป bomb อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ <laughs> bomb ไม่ไม่ bomb อยู่ไร้มารยาทไปนิดนึงอ่าประมาณนี้ครับก็ไปแปะได้นะแปะเคสแปะบ้านแปะประตูได้หมดเลย เท่ครับให้กลิ่นอายความเป็นกราฟฟิตี้สุดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแผ่นรองเมาส์กันนะครับ นี่นะครับนี่คือแผ่นรองเมาส์หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นรุ่น Manta Pro นะครับ Cordura นะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับครับผมแล้วก็ขนาดของเจ้าตัวแผ่นรองเมาส์เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เซนคูณสี่สิบ เซนนะครับก็คือแผ่นใหญ่มากนะครับใหญ่ก็คือแบบใหญ่เลยอ่ะคือคือถ้าคุณวางคีย์บอร์ดแบบ ที เค แอล หนึ่งตัวคุณก็เหลือพื้นที่ในการเล่นเยอะพอสมควรครับผมแล้วก็นี่นะครับนี่คือลายของเขานะครับก็คือให้ความเอ่อในความรู้สึกผมคือมันให้ความเป็นกราฟฟิตี้อะครับมีความแบบกดไม่ไม่ใช่กดเกี้ยวดิไม่เกี้ยวกะเออความแบบซนอะความความมันอยู่ในในแผ่นรองเมาส์วันนี้อะครับมันมันนะในความรู้สึกผมแม่งมันมากแม่งมีความแบบ hot rod มีอะไรด้วยเบาๆ แผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับใช้ผ้า Cordura นะครับเนี่ยฮะเจ้า Cordura คือเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับผ้าชนิดพิเศษขึ้นมานะครับมีความแข็งแกร่งมากกว่าไนลอนถึงสามเท่าเจ้า Cordura นี้ก็จะอยู่ในพวกแบบ ผลิตภัณฑ์ของทหารเสื้อผ้าของทหารกระเป๋าทหารเกี่ยวกับทหารทุกอย่างเลยครับเพราะว่ามันมีความคงทนแข็งแรงครับลดรอยขีดข่วนจากการวางนู่นวางนี่วางนั่นถ้าเราเป็นคนไม่ระวังเงี้ยกับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ผมว่ามันโอเคเลยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับเจ้าตัว Cordura Fabric ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมทราบมานะกับ Cordura ที่ผมเคยใช้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำความสะอาดง่ายใช่เดี๋ยวเรามาลองใส่ keycap กันนะครับกับเจ้าตัว LOGA X Carnival นะครับเดี๋ยวเราเอาปุ่มนี้มาใส่ ครับผมเสร็จแล้วนะครับนี่มาดูกันนี่ครับก็คือหน้าตาของเจ้า keycap ของ Benzilla ที่แถมมาในกล่องหน้าตาเป็นแบบนี้สวยไหมฮะ โคตรมันเลยคีย์บอร์ด Carnival Carnival เป็นคีย์บอร์ดที่มันอยู่แล้วนะในความรู้สึกผมพอได้ปุ่มนี้โคตรเกเรเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันครับ ชิ้นต่อไปก็คือเจ้านี่ครับนี่เลยก็คือ Keycap Toy นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับก็คืออ่ะดูดูดูรอบกล่องกันมีอะไรบ้างน่าเก็บไหมผมว่า LOGA เขาใส่ใจนะครับรายละเอียดในแพ็กเกจนะครับเพราะมันเป็น limited edition เลยทำออกมาได้ดีมากๆในความรู้สึกผมก็คือเนี่ยครับมีโลโก้นะฮะแล้วก็มีตัว LOOK นะครับแล้วก็เขียนว่า Benzilla ตรงนี้นะครับตรงฝากล่องนะครับแล้วก็มีตรงเอเลี่ยนสามตาเป็น feel Hot Rod หน่อยสวยดีมันดีครับเดี๋ยวมาดูดูด้านในกันครับ นี่ฮะ ด้านในเป็นแบบนี้เจ้า LOOK นะครับ นี่ก็น่ารักเลยตาเหลืองโตนะครับ <laughs> ก็คือเป็น keycap ที่เราจะใส่กับปุ่มนะครับใส่กับปุ่ม อี เอส ซี ก็ได้ครับอยู่ตรงมุมตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู เข้าไป กลายเป็นคีย์บอร์ดที่แบบมันกว่าเดิม ส่วนเจ้าวัสดุของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น พี วี ซี Polymer Polymer นะครับ แล้วก็ส่วนฐานมันเนี่ยตรงเนี้ยตรงปุ่มเนี่ยจะเป็น เอ บี เอส นะครับ ก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ฐานก็โปร่งใสครับ เนี่ยแสงเวลาแสงส่องออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นขึ้นลายตรงนี้เป็นลายลุกลายหน้าลุกเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็มีเขียนว่า Benzilla ตรงนี้ครับครับผมไปดูชิ้นต่อไปกันครับ ก็คือเจ้าเมาส์ skin นะครับ ที่ LOGA ทำออกมามี สอง รุ่นนะครับ ที่เป็น Benzilla Edition นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเมาส์ skin สำหรับ Garuda Pro ครับ เมาส์ skin สำหรับ Garuda Pro นะฮะ แล้วก็เมาส์ skin สำหรับ Kirin Pro ครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้คือหน้าตาของเมาส์ skin นะครับ ก็คือโอ้แปะได้ทั้งตัวเมาส์เลยนะครับ แปะได้ทั้งตัวเมาส์เลย ตั้งแต่ปุ่มกดซ้ายขวาที่รองฝ่ามือนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเมาส์นะครับ ก็คือได้ทั้งรอบตัวเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมี insert ให้ดูครับว่าลายเป็นประมาณไหนอะไรยังไง ส่วนวัสดุนะครับก็เป็นวัสดุ พี ยู นะครับ แล้วก็ถูกยิงด้วยกาวของ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ก็คือแล้วก็เวลาดึงออกเนี่ยจะไม่ทิ้งคราบกาวไว้นะครับ ตามแบบฉบับของ สาม เอ็ม นะครับ ของดีอยู่แล้วครับ มีความเนื้อหยาบนิดหน่อยเพื่อความกระชับเวลาใช้งานนะครับ ดูดติดมือแน่นอนฮะ คือคือมันคือมันหยาบ มันหยาบแต่มันเป็นหยาบหยาบเล็กน้อยอ่ะ มันไม่ได้หยาบแบบว่าหยาบกระด้างมือครับ ไม่น่ามีปัญหากับการใช้ครับผม ส่วนเจ้าเมาส์ skin ของ Garuda Pro นะครับ ก็จะเป็นลายเดียวกันเลยครับ แค่มีขนาดใหญ่ตามของ Garuda Pro แค่นั้นเองครับ ก็คือเป็นวัสดุเดียวกันทั้งหมดเลยครับผม โอเค ครบถ้วน ครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะ test ความลื่นไหลของตัวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้กันนะครับ กับเมาส์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นของ Nuvo นะครับ ก็เอาเมาส์ราคาหลักร้อยนะครับ มา test กับแผ่นรองเมาส์ราคาหลักพันนะครับ แต่ก็เป็นพันพันต้นๆครับ ก็วันนี้เราจะมีเอามาเปรียบเทียบกันก็คือเจ้าตัว Pulsar นะครับ ที่เป็นเป็นแผ่นรองเมาส์แบบ control นะครับ ก็คือจะมีความฝืดหน่อยนะครับ ซึ่งจากที่จับเนี่ยมันใกล้เคียงกันครับ ก็คือมีความหยาบนิดนึง ก็คือน่าจะเป็นเมาส์ control เหมือนกัน เดี๋ยวลองกับ Pulsar ก่อนเลยฮะ กับ Pulsar นะครับ ก็ให้ feel ความเป็นมันไม่ได้หนืดมากขนาดนั้นนะครับ คือแต่มันมันมั่นคงครับ เบรกดีเลยครับ มันไม่ได้ไม่ได้ไหลแบบปุ๊บเหมือนเมาส์ speed ที่แบบว่าต้องคุมแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกับตัว Manta Pro ที่เป็น LOGA X Benzilla นะครับ จากที่ลองตอนนี้ก็เป็นมีความฝืด แต่มันก็ไม่ได้ฝืดจนแบบปวดข้อมือหรือว่าแบบเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะให้ความมั่นคงมากกว่าตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันฝืดกว่านิดเดียว มันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น แต่มันนิดเดียวจริงๆครับ แต่อย่าลืมนะครับ อันนี้เมาส์ราคาหลักร้อย ถ้าคุณใช้เมาส์ที่มันดีกว่านี้อ่ะ มีเมาส์ feet หรือว่าคุณจะเอาไปแต่งเมาส์ feet เพิ่มก็ได้อะไรเงี้ย มีเมาส์ feet ที่ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่ามันก็จะลื่นขึ้น แล้วก็ให้ความกระชับ อันนี้ก็กระชับครับ แต่กระชับมากไปหน่อย เอามาใช้งานได้ไหมใช้ได้ครับ ดีเลยครับ ควบคุมได้ แล้วก็แผ่นรองเมาส์สวย ถูกใจผมนะดีเลยฮะอ่ะเดี๋ยวเรามา test การหยดน้ำลงบนแผ่นรองเมาส์ตัวนี้กันนะครับ เขาบอกว่าเจ้าผ้า Cordura เนี่ยจะ กันละอองน้ำแล้วก็หยดน้ำระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามา test กันครับครับ นี่คือน้ำนะครับที่อยู่ในฝาตรงนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับเดี๋ยวผมจะหยดลงตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับสาม สอง หนึ่งเฮ้ยมันมันมันไม่ มันมันไม่ซึมลงแผ่นรองเมาส์อ่ะคุณของจริง
เออมันกิ้งกิ้งอะ
มันกิ้งเนี่ยมันกิ้งเหมือนใบบัว เนี่ยเอามือแตะได้เลยเนี่ยมันกิ้งเหมือนใบบัวสรุปเลยนะครับก็มันก็ถามว่าถ้าจำนวนน้ำมันเยอะกว่านี้ผมว่ามันยังไงมันก็ซึมครับยังมันก็คือผ้ายังไงมันก็คือผ้าแต่ถ้าเนี่ยถ้ามีน้ำแค่นี้ผมว่ามันเอ้ยมันช่วยได้ในระดับหนึ่งเรายังวิ่งไปหาทิชชู่หรือว่าอะไรมาเช็ดได้ทันนะครับถ้าสมมุติน้ำหกกาแฟหกอะไรอย่างเงี้ยในจำนวนที่แบบไม่เยอะมากผมว่าโอเคผ่านเพราะน้ำมันวิ่งเหมือนบนใบบัวเลยคุณแจ่มเลยครับ ครับผมก็โดยส่วนตัวนะครับจากที่ได้สัมผัสงานของคอลเลกชันนี้นะครับก็คือคอลเลกชัน LOGA X Benzilla นะครับก็คอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวก็คือผมชอบงานของคุณ Benzilla ครับก็คือเจ้าเอเจ้า LOOK เนี่ยแหละไอเอเลี่ยนสามตาตัวเนี้ยครับก็ไม่ได้อวยนะครับก็พูดตามความเป็นจริงตามความรู้สึกครับก็ดีครับก็คือก็ขอบคุณ LOGA นะครับให้ความให้ค่าความสำคัญของงานศิลปะนะครับกับคนของคนไทยครับผมในหลายๆคอลเลกชันนะครับก็ผมก็อยากให้ LOGA ทำอย่างนี้ต่อไปนะครับก็หรือไม่ก็ทำให้ดีขึ้นอะไรกว่านี้ก็ได้ครับก็โดยส่วนตัวแล้วก็ดีครับครับผมแล้วก็ราคาของเซตนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสามรายการนะครับรายการแรกก็คือเจ้าแผ่นรองเมาส์นะครับ Manta Pro Cordura นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็เมาส์ grip tape นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคาสามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับแล้วก็ Keycap Toy นะครับของคอลเลกชันนี้ก็ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้เรา unbox ตัวไหนรีวิวตัวไหนเปรียบเทียบตัวไหนนะครับพิมพ์มาในเพจได้เลยครับคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ YouTube ก็ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์เพจเรานะครับ UTECH นะครับแล้วก็ฝากหน้าร้านด้วยนะครับ UTECH ที่ Design Village นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ